สวัสดีครับ นาซ่าพาเทรดนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง BIAS ตลาดนะครับว่า BIAS ตลาดเหมือนการที่เราจะ เหมือนการที่เราคาดเดาของราคาว่าจะไปตรงไหนนะครับ จากจุดตรงไหนนะครับ BIAS ตลาดเนี่ยสำหรับผมนะครับ ผมผ่านประสบการณ์ เรื่องการ BIAS เนี่ยมาก็โชคโชนนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ครั้งนะครับ ผมได้จุดที่เข้าคมมาก ๆ นะครับ จากการที่ผมมีการ BIAS จากตลาดได้ที่ดีนะครับทำให้ผม อพอผม BIAS ทิศทางได้ถูกเนี่ย แล้วก็ผมก็ไปหา จุดเข้าได้ดีนะครับ แล้วก็จะทำให้ผมได้จุดเข้าที่คมมาก ๆ นะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ BIAS ตลาดก็เหมือนเป็นดาบสองคมเหมือนกันนะครับ อ่าเหมือน กับการที่ผมมาอัดคลิปพูดถึงวันนี้นะครับ กับสิ่งที่ผมเพิ่งเพิ่งได้เจอมาแบบมันหมาดเลยนะครับ อ่า BIAS ตลาดเนี่ยมันเหมือนเป็นการที่สมองเราอะนะครับ มันถูกโฟกัสว่า อ่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ มันจะต้องอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนี้ทำให้บางทีนะครับ เราก็หลงลืมถึงเหตุผลอย่างอื่นไปนะครับ อ่าอย่างเมื่อวันที่ผ่านมานะครับ วันที่อ่าสามสิบกรกฎาคมนะครับนะครับ ก็ ผมเนี่ยอ่ามี BIAS ตลาดว่านะครับอ่า ในในการที่มันขึ้นมาครั้งอ่าขึ้นมาเนี่ยนะครับ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ย อ่ามันมันมาถึงก็จริงนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ผมอ่ะอ่ามีการเล่นแล้วก็พยายามที่จะบีบ เอส แอล นะครับ อ่าผมก็เลยมองตัวเนี้ยว่า อ่า เนี่ยนะครับ ผมเลยมองโซน อ่า supply ข้างบนเนี่ยอยู่ที่ อ่าสามห้านะครับ แล้วก็มองว่า มันยังมาไม่ถึง supply ชุดนี้นะครับทำให้ bias bias ในสมองผมอะตอนนั้นอะมันเกิด สิ่งสิ่งที่อ่าเราก็ เริ่มจะเชื่อแล้วว่า มันยังมาไม่ถึง มันยังมาไม่ถึง supply มันต้องมาให้ถึงสิ มันถึงจะลงนะครับ อ่า คือผมจริงๆอะผมก็หาหน้า S แถวๆบนนี้แล้วแหละ แต่ว่าพอมันยังมาไม่ถึงเนี่ย ผมก็เลยแบบมันต้องมาให้ถึงมาให้ถึง พอมาให้ถึงเลยครับ การการที่มันย่อก่อนเนี่ย มันก็เป็นการกลายเป็นว่า เราอ่ะก็พยายามที่จะ buy ขึ้นไปนะครับ เราก็จะมาหาจุด buy ขึ้นไปนะครับ อ่านะฮะแล้วสิ่งเนี้ยแหละนะครับ มันทำให้อ่าผมผิดพลาดนะครับ หรือโดน เอส แอล ชุดของวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ อ่า ผมเล่นใน time frame หนึ่งนาทีนะครับ ผมจะแสดงให้เห็นเลยนะครับว่าถ้าผมไม่มี bias ตลาดเนี่ย ผมอาจจะได้ออเดอร์ในการ run ลงไปแบบสวยๆด้วยซ้ำนะครับ ผมอาจจะแบบจากการที่ผมจะโดน เอส แอล เนี่ย ผมอาจจะได้จุดเข้าที่มันคมมากๆนะครับ มันจะหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะฮะ อืม เนี่ยนะฮะ พอชุดเนี่ยมันเป็น bias ที่ผมมองว่าอ่าเนี่ยโซนบนเนี่ยยังมาไม่ถึงนะครับ ต้องมาให้ถึงที่เราเราเรารอ S อยู่ข้างบนต้องมาให้ถึง พอมันย่อเนี่ย มันก็กลายเป็นว่าเราเนี่ยก็ไปตามหา demand ที่จะรับราคาในการย่อนะครับ อ่า เราก็ไปดูนะครับ เราก็พยายามไปพยายามหานะครับ เนี่ยนะครับ อ่า ผมก็โดนไปประมาณเนี่ยนะ อ่า นี่ อ่า ผมก็มีจุดเข้าตรงนี้นะครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ ไอจุดเข้าตรงเนี้ยนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ อ่า ทำให้ผมอะได้เข้าไปแล้วก็ขึ้นไปสวยๆนะครับ แต่มันไม่ทำให้ผม ที พี เพราะว่า bias ตลาดผมผิดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ผมจะไป ที พี ข้างบนที่ผมมองว่าเป็น liquidity ยังไงก็ต้องถึงนะครับ แต่พอ bias มันผิดกลายเป็นว่ามันไม่ถึง เพราะพอมันไม่ถึงกลายเป็นว่า อ่า มันไป ไปการ ไป ไป ไปขึ้นไป market structure shift ตรงนี้นะครับ เราก็เลยมองไปว่า เฮ้ย มันต้อง market structure shift ขึ้นไปสิ อ่า แล้วมันก็ retest แล้วพอมันลงมาข้างล่างเนี่ย เราก็ไปเปิดอีกหนึ่งออเดอร์นะครับ อืม เนี่ย เราก็ไปเปิดอีกหนึ่งออเดอร์ อ่า เห็นไหมครับ เพราะเราเชื่อนะครับว่ามันต้องขึ้นไป ยังไงมันต้องขึ้นไป เห็นไหมครับ bias เรามัน มัน มัน มันเชื่ออย่างนั้นไปแล้วนะฮะ คือเราก็เลย ผมก็เลยแบบหลงลืมที่จะไปดูอีกมุมหนึ่งของการเสียโครงสร้างในฝั่งขาลง ผมก็สมองผมมันก็จะคิดแต่ว่า เอ้ย มันย่อเพื่อลง เพื่อจะขึ้นต่อ เพื่อจะขึ้นต่อ คือสมองผมมันคิด มันคิดด้านเดียว ซึ่งมัน อ่า ถ้าในทางการเทรดเนี่ย ถ้าเราคิดถึงแค่เหตุผลใดเหตุผลเดียวของการเคลื่อนไหวของตลาดเนี่ย สำหรับผมคือแบบผิดมหันต์นะครับ สำหรับผมเนี่ย การที่เราจะเป็นเทรดเดอร์ได้ดีเนี่ย เราจะต้องคิดให้รอบนะครับ คิดถึงหลายๆเหตุผลของการเกิดของมันนะครับ อ่ะ ในการที่มันขึ้นไปครั้งนี้นะครับ เราก็มองว่า อ่า เนี่ยมันเสียโครงสร้างขึ้นไปได้แล้ว แล้วก็ลงมา retest แล้วเพื่อที่จะขึ้นต่อนะครับ อืม เนี่ย เรา เรา สมองเรามันก็จะสั่งตัวแต่อย่างเงี้ย มันก็จะสั่งแต่อย่างเนี้ย เพื่อขึ้นไป เพราะว่าสมองเรามันถูกสั่งว่า เฮ้ย มันต้องขึ้นไปหา supply ดิ ใช่ป่ะ เออ มันต้องขึ้นไปหา supply ดิ นะครับ แต่มันทำให้เราหลงลืมครับ bias เนี่ย มันทำให้เราหลงลืมอีกหนึ่งเหตุผลที่มันเกิดขึ้นเหมือนกันนะครับ นะครับ คือปกติเนี่ย เวลาผมเทรดเนี่ย ผมพยายามจะดูทุกๆเหตุผลให้รอบนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ไหวครับ บางทีมันก็ ทำให้เรางงหรือสับสนได้เหมือนกันนะครับ อ่า อย่างที่เราตีกันตอนแรกนะครับ ใน อาร์ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า อ่า กราฟเนี่ยมันมาถึง supply เรียบร้อยแล้ว อาจจะไม่ได้ต้องถึงในโซนบนของเราก็ได้นะครับ มันมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรา อ่า ลองเปิดใจออก ไม่ ไม่ได้อยู่ใน bias หรือไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เรา อ่า โฟกัสที่มันจะต้องขึ้น มันจะขึ้นไปต่อหรืออะไรเงี้ย เรามาเปิดใจที่จะดูตรงนี้บ้างนะครับ อ่า เราอาจจะมีการเปลี่ยนความคิดก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ พอมันขึ้นไปเนี่ย อ่า ผมจะมาแสดงการให้เห็นถึงหนึ่ง หนึ่งนาทีนะครับ เพราะว่าปกติผมจะเข้าหนึ่งนาทีนะครับ เห็นไหม พอมันขึ้นไปถึงแล้วเนี่ย ในหนึ่งนาทีเนี่ย อ่ะ อ่ะผมมองเป็นสวิงอย่างนี้นะครับ อ่ะปึ๊บผมตีสวิงให้ดูก่อนนะครับปึ๊บตึ๊บนะ ผมมองเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ผมมองในหนึ่งนาทีเนี่ย มันเสียโครงสร้าง อ่า ตรงนี้ก็อาจจะเป็น M Shock ก็ได้นะครับ อ่า การ อ่า change of character ใน time frame เล็กนะครับ หรือหนึ่งนาทีนะครับ เห็นไหมครับ พอมันเสียโครงสร้างเนี่ย อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่ได้สนใจเลยด้วยซ้ำนะ ผมสนใจแต่ว่า เอ้ย มันต้องขึ้นต่อนะ เห็นไหมครับ พอมัน CHoCH นะครับ มันก็มีการขึ้นไปนะครับ พอถ้าเกิดเรากลับมามุมดูมุมเนี่ย เราจะเห็นได้ว่า เออ มัน CHoCH แล้วมันขึ้นไปนะครับ ถ้าผมคิดถึงมุมนี้นะครับ ผมก็จะมีการขึ้นไปแล้วก็ผมก็จะมองว่า ผมก็จะหา supply S ลงมาใช่ไหมครับ อ่า เนี่ย เนี่ย เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะมอง อ่า โดย โดย โดยสัญชาตญาณที่เราเล่นมานะ อ่า จุดนี้เราก็จะมองเป็น แอล คิว อยู่แล้วนะครับ เนี่ย เออ คือผมเชื่อนะครับว่าถ้าผมไม่มี bias แล้วผมมามองหน้า S ยังไงผมก็ต้องได้ไม้นี้นะครับ อ่า ผม ผมไม่มีทางเข้าตรงนี้เป็น liquidity แน่นอนนะครับ เนี่ย ผมก็จะ มันก็จะเป็น feel นี้ อ่ะ มันก็จะเสียโครงสร้างขึ้นมา ทีนี้ตรงนี้ก็เป็น liquidity แล้วมันก็จะเป็นการขึ้น retest เพื่อลงต่อนะครับ อ่า เนี่ย แล้วมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่ผมจะไม่ได้ไม้นี้ในการ S ลงไปนะครับ อืม เนี่ย อ่ะ หัวโซนนี้ก็ได้ เห็นไหมครับ ผมเอาผมไม่ได้แบบไอ้นี่นะ แต่ยังไงผมต้องเล่นเลือกเล่นโซนนี้อยู่แล้วอะมันเห็นไหมครับ มันเป็น supply ในการส่งราคาลงมา แล้วก็มี liquidity รองรับนะครับ อ่ะ ผมขอลบตรงนี้นะ เพื่อไม่ให้งง เนี่ย คือไม้เนี่ยเห็นปะ จากที่เรา จากที่ผม เอส แอล เนี่ย กลายเป็นว่าสิ่งที่ผมจะได้คือปลายไส้นะครับ แล้วราคาจะทิ้งลงมานะครับ เออ จริงๆอ่ะ ผมมองไว้แล้วนะครับ ว่าถ้าราคามันมาถึงจุดเนี่ย S นะครับ มันมีโอกาสลงกว่า liquidity ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขึ้นมาใน time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ จากการที่ผมเห็นนะครับว่าถ้ามันจะลงเนี่ย ผมมองว่า อ่าชุดเนี้ยมันต้องกวาด ต้องกวาด liquidity ชุดนี้ทั้งหมดแน่นอนนะครับ ก็คือหมายความว่าอ่าใน ในกลุ่มก้อนพวกเนี้ยมันไม่มีอ่า demand สวยๆที่จะแบบขวางกั้นได้แน่นอนนะครับ ก็คือถ้ามันลงจาก supply ข้างบนเนี่ย โอกาสที่มันจะกวาดข้างล่างได้เนี่ย มันมีค่อนข้างสูงนะครับ ซึ่งอันนี้ผมรู้อยู่แล้ว นั่นหมายความว่าถ้าผมเลือกที่จะ อ่าได้ไม้ S ไม้นี้นะครับ ผมไม่มีผมมีเหตุผลเดียวที่ผมจะไป ที พี นะครับ คือ อ่า liquidity ข้างล่างนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยก็คือ liquidity สุดท้ายนะครับ ที่ผมมองว่ายังไงก็ต้องมาถึงนะครับ ยังไงก็ต้องมากวาด ถ้ามากวาดยังไงก็ต้องถึง liquidity ชุดสุดท้ายนะครับ อาจจะตรงนี้อาจจะมองเป็น sell side liquidity ก็ได้ เห็นปะ เนี่ยผมยังไงผมต้องมา ที พี ตรงนี้แน่นอน อ่าอันนี้แบบไม่ไม่ได้แบบว่า อ่าไม่ไม่ได้แบบว่าพอกราฟออกแล้วก็งี้นะครับ คือมันมันเป็นสิ่งที่เหตุผลที่เราจะต้องลงมา อ่า ที พี อยู่แล้วนะครับ อืม เห็นไหมครับ คือสิ่งที่ผมกำลังจะอ่ามาอัดคลิปบอกอ่าทุกคนวันนี้เรื่องของการ bias นะครับ คือมันก็เหมือนการที่ผมเนี่ยมานั่งหรือ บอกหรือสอนตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับว่า bias มันเป็นสิ่งที่ดีมาก ถ้าเรามีแล้วเราอ่า เลือกใช้หรือพิจารณามันได้ดี แต่ว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นดาบสองคมที่มันมาทำให้เราเนี่ย สมองเรามันตายอะฮะ สมองเรามัน มันโฟกัสอยู่กับ จุดจุดเดียวอะจนบางทีเนี่ยเราหลงลืมไปว่ามันยังมีอีกหนึ่งด้านเสมอนะครับ ที่กำลังเกิดอีกหนึ่งเหตุผลเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมสรุปก็คือ bias สำหรับผมเนี่ยณ ณทุกวันเนี่ยมันทำให้ผมได้ออเดอร์ที่คมมาก แต่ว่า การที่เรามี bias เราก็อย่าลืม หลง อย่าลืมแบบว่า อย่าลืมเหตุผลของอีกหนึ่งด้านเสมอที่กำลังจะเกิดนะครับ หมายความว่าก็ อย่ามัวแต่โฟกัสหรือ มองแต่จุดเดียวในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะขึ้นนะครับเคยเป็นไหมเหมือนว่าเราคิดว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ย เราคิดว่ากราฟมันจะขึ้นเนี่ยสมองเราไม่จะถูกสั่งว่าเฮ้ยมันจะขึ้นมันจะขึ้นมันจะขึ้น ทีเนี้ย พอเวลากราฟลงหา demand เราแม่งก็จะ buy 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 โดยเราไม่สนใจเลยว่าทำไมมันลงมาทำไมมันเสียโครงสร้างอะไร หรือมันไปโดนอะไรที่มันจะลงมานะครับ เนี่ยสิ่งเนี้ยที่ผมกำลังจะบอกคือ พยายาม ไอไอสิ่งที่เรามองว่ามันจะขึ้นจะขึ้นแล้วเราก็จะไป buy จาก demand อะไรหรืออะไรขึ้นไปเนี่ย ที่เราจะมอง bias ตาม bias แล้วเนี่ยเราอย่าลืม เราอย่าลืมมองอีกมุมนึงว่าสิ่งที่มันกำลังจะลงจะลงเนี่ยมันลงจากอะไรด้วยนะครับนั่นแหละฮะสิ่งเนี้ยมันก็ทำให้เราแบบ จะมีการเทรดได้ดีขึ้นแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องของการมี bias นะครับเห็นไหมครับ ถ้าออเดอร์นี้นะครับผมคิดอีกแบบหนึ่งนะครับสิ่งที่ผม เอส แอล มันจะกลายเป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับคือหนังมันจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม เอส แอล หนึ่งร้อยเนี่ยโอ้โหนี่มันคือเข้าสูตรผมเลย เอส แอล หนึ่งร้อยเนี่ย ที พี เท่าไหร่ สามพัน เนี่ยสามสิบ อาร์ อาร์ นะครับคือแบบ คือไม้นี้มันมันมันเกิดขึ้นอยู่แล้วผมพูดตรงๆว่าถ้าผมได้ออเดอร์บนนี้ไม้นี้มันเกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่า ยังไงผมต้องมา ที พี liquidity ข้างล่างแน่นอนนะครับต่อให้ผมไม่ ที พี ตรงนี้ผมก็ต้อง ที พี แถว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 ก้อนนี้แน่นอนนะครับเนี่ย โอ้โหเห็นไหมครับมันคือหนังคนละเรื่องเลยนะครับก็พยายามมาแชร์ ให้ ทุกคนแล้วกันนะครับเรื่องของการมี bias นะครับ bias เป็นสิ่งที่ดีมากครับสำหรับผมที่จะพูดในตอนนี้แต่การมี bias ก็ อย่าอยู่กับ bias อย่างเดียว ดึงตัวเองออกมา ให้เห็นถึงอีกด้านหนึ่งที่มันกำลังจะทำด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้นะครับ bias เราคือจะขึ้นจะขึ้นผมก็จะจะย่อซัด B ซัด B อย่างเดียวนะครับจนผมก็หลงลืมไปว่าอีกหนึ่งเหตุผลที่มันกำลังจะทำของหน้า S เนี่ย มันทำอะไรหรือว่าเอ้ยมันก็ลงมาเสียโครงสร้างให้เราเห็นแล้วอะตอนที่มันเสียโครงสร้างให้เห็นแล้วผมจริงๆผมก็เห็นนะว่ามันเสียโครงสร้างแต่ว่าสมองผมมันถูกสั่งไปแล้วว่า เฮ้ยว่ามันต้องขึ้นต่อดิอะไรเงี้ยจนผมอะ สิ่งที่ผิดพลาดคือผมไม่มันไม่ได้เปิดมาดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงด้วยซ้ำว่าเอ้ย มันก็ดีดมันก็โดนอ่า demand หนึ่งชั่วโมงไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออพอมันโดนหนึ่ง demand หนึ่งชั่วโมงอาจจะเป็นใน time frame อ่าที่ใหญ่กว่าแต่ว่าการโดนใน demand หนึ่งชั่วโมงมันก็เป็นการเสียโครงสร้างแล้วก็ ลงได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแหละฮะ เออนะครับการการมี bias นะครับก็สำคัญอย่างนี้นะครับก็ ลองไปฝึก ฝึกดูนะครับ ผมมองว่าทุกคนเนี่ยมีอ่าทิศทางในใจอยู่แล้วแหละวันๆน่ะผมว่าไม่มากก็น้อยทุกคนมีการเทรดแล้วก็จะมองว่าเฮ้ย ตัวนี้ว่ะมีโอกาสที่จะไปอย่างนี้ว่ะมีโอกาสที่จะไปอย่างนี้นั่นแหละฮะสิ่งนั้นแหละมันคือเรียกว่า bias นะฮะ bias นะฮะก็ อ่านั่นแหละฮะ bias มีได้เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าก็อย่าลืม อีกด้านหนึ่งของเหตุผลอย่าลืมเหตุผลอื่นๆเสมอ อย่ามองแต่แค่ bias เรานะครับก็เนี่ยนะครับ ครับก็วันนี้ขอบคุณนะครับ